เอ๊ะ วิวถนนสวยดีนะ ถ้านั่งกลางถนนได้เนี่ยสุดยอดเลยนะ <laughs> โอ้ โอ้โห น้องตอมกลัวน้องตอมตื่นใช่ไหม สวย บรรยากาศตอนหัวค่ำนะครับ ประมาณ อ่า หกโมงเย็น หกโมงเย็นนะครับตอนนี้ หมอกก็มานะ มีทั้งหมอก ทั้งเสียง จิ้งหรีดจักจั่นร้องนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะ
แต่มันนี่นอนของใคร
เป็นหนอนใหญ่เลย
นี่นอนของใคร
มันเป็นที่ที่เขาเอาไว้ เอาไว้รดน้ำต้นไม้
แต่อันนั้น ถ้ามันสนุก
มันได้ไหม เดี๋ยวพ่อถือให้ โอเค ลาตรงนั้นไปไม่ได้ลูก ถอยกลับมา มันจะตกลูก มันจะตก มันจะตก
ก็อะไรอะเอาหน่อย ก็มีหนอนสองตัว
<laughs> มีสองตัวเท่านี้เลย
มาช่วยยายหน่อยต้อม ช่วยยายหน่อย
กินข้าว
อร่อยจังอาหารตาลองชิอาหารของลูกเจี๊ยบอาหารของลูกเจี๊ยบ คือไข่ขาวคือไข่ขาวกินแล้วจ้าตัวเตอ
มันเหมือน
เหมือนเหมือนไข่ไข่ เหมือนใคร
เหมือน
เหมือน พ่อ
แม่
แม่ อาหารของลูกเจี๊ยบอาหารของลูกเจี๊ยบอร่อยจังอร่อยจังกินแล้วจะตัวโตเหมือนแม่เลย
กับใคร
กับพ่อพ่อ กับยายยาย
กับไหม
กับหอยหอย
เปลี่ยนไม่เสร็จง่ายละ
ลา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 
ขอจะโชว์ได้
ลาลาลา
ขอจะ
แม่ซื้ออันนั้นมาให้
ชื่ออะไร
ไม่ซื้อได้ยินเสียงไหม ไปขึ้นไป
ชื่ออะไรอยู่นะ เสียงจิ้งหรีดเหรอ
อ๋อ
ตรงนั้นมี
คนก็คนเครื่องจะเยอะใช่ไหม แต่ชอบกังหันไหมเหรอ แต่มันใหญ่ใช่ไหม มันใหญ่เกินไปเหรอ ใหญ่เกินไป <laughs>
เหมือนกันเลยนะ พ่อหนาวไหมพ่อ
ก็หนาวครับ
มันปั่นแรงมาก
ปั่นแรงเลยเหรอลูก
ปั่นแรง
โอ้ลมแรงลมแรง
เติมแรงไหม จะตายได้เหรอ
ของหลากันน่ะ
แม่แม่จัดตรงนี้ก่อน